นักบิดไทยเตรียมลงสนามในศึก Moto2 ที่ Red Bull Ring สวัสดีแฟน BK8 เกสซี่ Racing MotoGP แล้วก็แฟนมอเตอร์สปอร์ตนะครับ คลิปนี้ครับมาพูดถึงนักบิดไทยกันหน่อยครับ หลังจากที่ฤดูกาลนี้เนี่ยเราผลักดันนะฮะเจ้าก้องสมเกียรติจันทาเนี่ยจาก Moto2 ขยับขึ้นมาขับใน MotoGP ได้ครับ ล่าสุดครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเล็กๆครับเมื่อเจ้าชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์นะครับเตรียมจะลงแข่งขันในศึก Moto2 ที่ Red Bull Ring ครับแม้ว่าเจ้าชิปนครินทร์เนี่ยจะยังไม่ใช่นักบิดตัวหลักครับในทีมไอเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชียของศึก Moto2 ครับแต่ว่าสนามนี้เนี่ยสุดสัปดาห์นี้นะครับเจ้าชิปจะได้รับโอกาสครับจะขยับขึ้นมาแข่งในรุ่น Moto2 ครับเพราะว่าเข้ามาแทนที่ของมาริโออาจินักบิดที่เป็นชาวอินโดนีเซียของทีมเนี่ยที่บาดเจ็บไปนะครับก็จะถูกขยับขึ้นมาขับ แล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูครับถ้าเกิดว่าเจ้าตัวผลงานดีต่อเนื่องเนี่ยดูซิว่าการขยับขึ้นมา Moto2 ที่เป็นทีมชั่วคราวเนี่ยจะมีโอกาสได้ขับใน Moto2 แบบจริง ๆ จังๆ แบบเต็มซีซั่นหรือเปล่านะสำหรับเจ้าชิปนครินทร์นะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเจ้าชิปก็โชว์ฟอร์มต่อเนื่องครับในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นศึกเอเชียโรดเรซซิ่งหรือว่าการแข่งขันซูซูกะ 8 ชั่วโมง แล้วก็ในการลงสนามล่าสุดสนามแห่งนี้แหละครับที่ Red Bull Ring ครับสุดสัปดาห์นี้จะลงแข่งขันในรุ่น Moto2 นะครับก็เดี๋ยวรอเชียร์นักบิดไทยนะครับในเวที Moto2 ได้แม้ว่าจะเป็นแค่ขึ้นมาขับแทนขับชั่วคราวเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าถ้าผลงานดี โอกาสจะได้มีทีมมีแมวมองเห็นเอาไปปั้นต่อ หรือจะได้ขับ Moto2 แบบเต็มซีซั่นหน้าก็มีเหมือนกันสำหรับเจ้าชิปนครินทร์นะก็เดี๋ยวรอเชียร์นักบิดไทยก็ได้ รวมถึงก็ฝากเชียร์นะครับนักบิดจาก BK8 เกซินี่ในศึก MotoGP ครับทั้งอเล็กมาเกสแล้วก็เฟมินอัลเดเกกันด้วยนะครับ